เวลาคนญี่ปุ่นบอกให้แนะนำตัวตอนสัมภาษณ์งาน ไหนใครพูดแค่ว่า初めまして、〇〇と申します。宜しくお願い致しますแล้วจบบ้างคะ จริงๆแล้วนะ เราสามารถปรับปรุงอะไรได้อีก ไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Neko-Talk นะคะ รายการที่จะมาพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ วันนี้สยามจะมาแชร์เทคนิคการสัมภาษณ์งานในญี่ปุ่นให้ฟังกันนะ part นี้จะมาแนะนำการสัมภาษณ์นะคะ ว่ามีกระบวนการอย่างไรบ้าง พร้อมกับเทคนิคการแนะนำตัวภาษาญี่ปุ่นนะคะ ฉบับคนไทยนะ ส่วนการสัมภาษณ์ตอบคำถามกับผู้บริหารนะคะ ไว้รอ part หน้านะ การสัมภาษณ์งานกับบริษัทญี่ปุ่นนะคะ จะสัมภาษณ์กันหลายรอบมากนะในงานหนึ่งเนี่ยค่ะ รอบแรกนะคะ เราก็จะสัมภาษณ์กับทาง recruit ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบอยใหญ่ๆนะเขาจะผ่าน recruit แทบทั้งหมดเลย เพราะว่าผู้บริหารไม่ค่อยว่างนะคะ ก็ต้องให้ recruit มากรองก่อนนะ รอบ2ก็จะคุยกับทาง HR ของบริษัทนะคะ รอบ3ก็คุยกับผู้บริหารนะคะ อาจจะมีรอบ4ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะแบ่งทีมกันยังไงนะในการสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะ ก็จะมี flow นะ หรือนากาเรคร่าวๆนะคะ ก็คือเขาจะให้เราแนะนำตัวค่ะ แล้วก็2เขาจะถามคำถามเราจากเรซูเม่ที่เราเขียนนะคะ 3 ก็คือเขาจะเล่าขอบเขตงานของบริษัทนะคะ ให้ฟัง แล้วก็4นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เขาเปิดโอกาสให้เราถามกลับนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่สัมภาษณ์กับ recruit นะคะ แนะนำให้สัมภาษณ์กับ recruit เยอะๆนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการฝึกเลยค่ะ ก่อนที่จะไปลงสนามจริงนะคะ ให้เราปรึกษา recruit ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเดือน เรื่อง skill ต่างๆนะคะ ที่เรามั่นใจไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย ให้ถามได้เลยว่าตอบแบบนี้โอเคไหม ถ้าเราไม่มั่นใจเรื่อง skill เนี้ยเราควรเลี่ยงตอบอะไรยังไงนะคะ ปรึกษาได้เลยนะ recruit เขาจะช่วยเกลาคำตอบให้ออกมาดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้งานอะเนาะเขาก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์จากการแนะนำเรานะคะ เขาช่วยเราอยู่แล้วล่ะ ซึ่งการที่เราเป็นคนไทยนะคะ มันก็จะมีบางอย่างที่เราพูดแบบไทยๆไปนะ แล้วมันไม่สื่อสารอะสตาวาราไนนะคะ มันไม่สื่อสารไปอย่างคนญี่ปุ่นนะคะ เราก็ต้องมีเสริมเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งวันนี้สยามจะมาแชร์เทคนิคการแนะนำตัวให้ฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลย ตอนแนะนำตัวนะคะ ให้พูดง่ายๆ กระชับกระชับนะคะ ประมาณ 1-3 นาทีค่ะ การแนะนำตัวเนี่ยประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆนะคะ ก็คือพูดชื่อตัวเองเนาะ พูดชื่อมหาลัยนะคะ แล้วก็พูดประสบการณ์ทำงานค่ะ เริ่มจากชื่อเราเป็นคนไทยไง คือชื่อเรายาวนามสกุลเราก็ยาวนะคะ สมมุติชื่อสยามงามเลิศในปัตตภีอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ดีๆเราจะไปบอกเขาว่าสยามงามเลิศในปัตตภีเดสเนี้ย จบมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องออกเสียงคาตาคานะอย่างไรนะคะ มันเร็วมากนะ ก็ให้เราพูดว่าはじめましてสยามงามเลิศในปัตตภีと申しますสยามと呼んでくださいคือเราต้องมีまるまると呼んでくださいนะคะ คือมีชื่อให้เขาเรียกเราได้ง่ายๆด้วยนะ ก็ตบท้ายด้วยว่า本日どうぞよろしくお願いいたしますต่อมาส่วนที่2นะคะ เราก็จะมาเล่าว่าเราเป็นใครทำอะไรจบมาจากไหนนะคะ คนที่ฟังอยู่อาจจะสงสัย เอ๊ะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูมหาลัยที่จบกันด้วยหรอไหนว่าวัดกันที่ผลงานไง คือใช่ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็คุณจบจากมหาลัยญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะว่าจบมหาลัยอะไร แต่ถ้าคุณเป็นคนไทยแล้วอยู่ดีๆ อ๋อ หนูจบจากจุฬามาค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่รู้จักจุฬานะ ให้เราแนะนำมหาลัยไปด้วยนะคะ ว่ามหาลัยที่เราจบมาเนี่ยมีดีอะไร มีเลิศอะไรบ้างนะ ก็ขิงใส่เลยค่ะ เช่นタイ国内ランキング1位の大学から卒業しました。日本といえば東大から卒業したと同じです。ขิงไปเลย ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ present ไปนะว่า มหาลัยที่เราไปอยู่นะ มันก็ไม่ได้ no name นะ แล้วก็เราเป็นคนไทยด้วยไทย国内ก็คือเขาก็รู้แล้วว่าเราจบมหาลัยจากไทยก็คงเป็นคนไทยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องมาพูดว่า私はタイ人ですอะไรอย่างนี้นะคะ มันดูยืดเยื้อนะ ดูไม่ smart นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะของการแนะนำตัวก็คือเล่าประสบการณ์ทำงานนะคะ ส่วนน้องๆหนูๆคนไหนเพิ่งเรียนจบนะคะ ก็ให้เล่าประสบการณ์ตอนเรียนนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราไปสมัครค่ะ ก็ให้เกริ่นก่อนนะว่าเรามีความสนใจอะไรนะ แล้วมาโยงกับงานที่เราสมัครได้อย่างไร สมมุตินะคะ ไปสมัครงานเป็นเซลล์นะ ซึ่งอันนี้สยามสมมุตินะ เพราะว่าสยามไม่เคยเป็นเซลล์นะคะ ก็บอกไปว่าปกติแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบคุย ชอบยิ้มแย้มทักทายคนอื่นนะคะ เคยไปออกบูธขายของให้กับชมรมตอนม.ปลายนะคะ แล้วก็อธิบายสินค้าให้กับคนที่มาซื้อพอเห็นรอยยิ้มของลูกค้าเนี่ยก็รู้สึกว่าชอบการขายของนะคะ อยากเป็นเซลล์ก็เลยเข้ามหาลัย เรียน marketing เรียน business อะไรก็ว่าไปนะคะ คือต้องนางงามนิดนึงนะคะ make มาก็ได้นะคะ make เรื่องมานะ ส่วนใครที่มีประสบการณ์ทำงานแล้วนะคะ ก็พูดต่อจากเมื่อกี้ได้เลยว่าพอหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยแล้วก็หางานทำด้านเซลล์นะคะ โดยใช้ความรู้ที่ได้จากการเรียน marketing นะ แล้วก็ความรู้ที่ได้จากการเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนอยู่มหาลัยเนี่ยทำงานขายสินค้า 1 2 3 ว่าไปนะคะ ถ้าบริษัทที่เราเคยทำงานเนี่ยเป็นบริษัทดังก็บอกเขาเลยนะคะ บริษัทดังมากอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เขารู้ว่าเราเจ๋งนะ แล้วก็บอกเขาไปด้วยได้ว่าผลงานของเราเนี่ยตอนที่อยู่บริษัทที่แล้วเนี่ยเราทำความดีความชอบอะไรให้บริษัทนะคะ เช่นทำยอดขายเพิ่มขึ้น 50% ก็ว่าไปนะคะ หรือว่า ยอดขายกำไรได้จากมากกว่าปีที่แล้ว1ล้านบาทอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าไป พอเราพูดเสร็จนะคะ หรือแนะนำตัวเสร็จเนี่ย แล้วบรรยากาศมันแบบว่าเขาไม่หือไม่อืออะไรตอบมาเนี่ยนะคะ ก็ให้เราพูดว่า 以上ですนะคะ มันแปลว่าจบแล้วค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าถ้าเขากำลังรอฟังเราพูดต่อ แต่เราไม่มีเรื่องจะพูดแล้วเนี่ย ก็ให้พูดว่า 以上นะ เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเราพูดเสร็จหรือยังนะคะ เรื่องมันยาวมาก จบแล้วนะคะกับกระบวนการแนะนำตัวนะ ต่อไปนี้ใครที่ฟังในกดท้องนะ จะมาแนะนำตัวแค่สยามเดสโยโรชิกุไม่ได้แล้วนะคะ เราต้อง proud to present กว่านี้นะคะ มันต้องว้าวนะคะ เป็น first impression นะคะสำหรับ part แรกนะคะ ที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานจบไปแล้วนะคะ part ถัดไปจะมาเล่าประสบการณ์การตอบคำถามกับผู้บริหารนะคะ แล้วก็การโดนดูถูกนะ เพราะว่าเราเป็นไกจิ้นนะคะ เราเป็นคนต่างชาตินะคะ อันนี้มันแน่นอนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะคะ สยามจะมาเล่าประสบการณ์แบบถึงพริกถึงขิงให้ฟังกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ